แล้วพี่น้องเวลาจะคอมเมนต์เนี่ยครับในเวลานี้นี่คอมเมนต์ข้างล่างนี่ทำให้ผมเสียหายนะร้อยกว่าคดีนะอย่าทำนะ สแกมเมอร์จะบ้าเลยไง คนอย่างผมนี่ยุ่งสแกมเมอร์คุณรู้ไหมเนี่ยที่จับหลายๆกันที่ผ่านมาเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังรู้ไหมครับ ผมนะ ที่ประสานไซเบอร์เนี่ยคุณไม่รู้จริงคุณพูดไปเรื่อย
ไม่รู้จักกับบุคคลที่เขาพาดพิงถึงใช่ไหมคะ
คุณรู้หรือยังว่าเขาไปทำอะไรผิดเขาทำธุรกิจ เขาเสียหาย ธุรกิจเขาเสียหายทั้งภายในทั้งต่างประเทศคุณไปทำอะไรหรือคุณเอาข่าวมั่วๆมาขยายความเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อน เอาตัวให้รอดก่อนนะ <laughs> ว่าเมื่อคุณกล้าสู้กับผมแล้วคุณก็พร้อม นะครับไปกินข้าวเย็นที่พะเยา พร้อมไปขึ้นศาลพะเยาและผมกำลังจะทำที่ตากใบนราธิวาสนะครับผมและอย่ามาขอโทษผมแล้วก็ขอร้องให้ผมถอนฟ้องอีกนะไม่เอานะคนบางคนนะ
หรือจะฟ้องไหมคะ
อันนี้ฟ้องแน่นอนสิ่งแรกคือฟ้องให้ใครพูดผมเนี่ย ในเวลานี้คดีอยู่พะเยาประมาณ270คดี รวมนักการเมืองด้วยนะครับ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยนะครับ คุณเอาจากข่าว ซึ่งข่าวมาจากการทะเลาะระหว่างธุรกิจพลังงานด้วยกันอย่าให้ผมพูดบริษัทไหนนะครับ แล้วคุณเนี่ยไม่อยากจะใช้คำพูดว่า ไปรับงานใครมาหรือเปล่า คุณเอาข่าวที่ชาวต่างชาติเขียน นะครับ แล้วคุณก็มาขยายความในสำนักข่าวในประเทศไทย ซึ่งรุนแล้วแต่ผมรู้ที่มาที่ไปทั้งหมดแม้กระทั่งคุณพูดในข้อมูลทั้งหมดผมรู้ว่าเอามาจากไหน แล้วคุณเอาภาพผมเนี่ยไปนั่งทานข้าวกับอดีตท่านนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณกับชาวต่างชาติ เอาลูกผมนี่ไปทำบุญเนี่ยแสดงว่าผมเนี่ย นะ ไปทำความดีไปทำบุญคุณเอามาลงเป็นตุเป็นตะ ชีวิตผมเนี่ยคุณบอกผมเนี่ยมีรายได้จากสีเทาเนี่ยคุณพูดผิดแล้วนะครับ เวลาคุณทำงานกับผมนี่ชื่นชมจัง เวลาเรื่องอย่างนี้คุณชอบนั่งเทียนเขียนข่าวไง นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ชีวิตผมเนี่ยมีอาชีพชัดเจน ไม่สรรพากรก็เล่นผมแล้วผมเสียภาษีถูกต้องในก่อนที่จะมาทำอาชีพนักการเมือง รายได้ทุกบาทตามผมเสียภาษีหมดสำแดงได้หมด นะครับงั้นอย่ามาพูดอีกนะครับผมไม่ได้ร้องฟ้องคดีอาญาเดี๋ยวเรียกร้องค่าเสียหายเดี๋ยวคุณจะหนักและผมทราบมาว่าผู้ประกอบการที่เขาได้รับผลกระทบเขาจะฟ้องคุณหลักพันล้านนะ ปากกล้าขาสั่นนี่อย่ามาเล่นกับผม
หมายถึงว่าเราคือจะเดินหน้าฟ้องคุณโรมเลยหรือว่าอย่างไร
ไอ้ผมทำอยู่แล้วทุกคนที่พูดในสภา นะครับ
ค่ะ
แล้วพี่น้องเวลาจะคอมเมนต์เนี่ยครับในเวลานี้นี่คอมเมนต์ข้างล่างนี่ทำให้ผมเสียหายนะร้อยกว่าคดีนะอย่าทำ นะครับ
มันมีอะไรที่ทำให้คนเขาเข้าใจว่าท่านไปยุ่งเกี่ยวกับสแกมเมอร์จนคุณโรมเอาไปเป็นประเด็นโยง
สแกมเมอร์จะบ้าเลยไง คนอย่างผมนี่ยุ่งสแกมเมอร์คุณรู้ไหมเนี่ยที่จับหลายๆกันที่ผ่านมาเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังรู้ไหมครับ ผมนะ ที่ประสานไซเบอร์เนี่ยคุณไม่รู้จริงคุณพูดไปเรื่อย
มองไหมว่าทำไมอยู่ๆเขาจุดประเด็นนี้มาแล้วมาโยงถึงท่าน
ก็เพราะคุณรับงานใครมาล่ะ ฝากไปบอกด้วย
ท่านค่ะ แต่ท่านไม่รู้จักกับบุคคลที่เขาพาดพิงถึงใช่ไหมคะ
คุณรู้หรือยังว่าเขาไปทำอะไรผิดเขาทำธุรกิจ เขาเสียหาย ธุรกิจเขาเสียหายทั้งภายในทั้งต่างประเทศคุณไปทำอะไรโดยคุณเอาข่าวมั่วๆมาขยายความเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อน เอาตัวให้รอดก่อนเถอะ
ท่านค่ะ
มาถามตรงๆเลยนะคะท่านจะได้แบบ
ทางคณะกรรมาธิการความมั่นคงเขาอยากจะเชิญท่านเข้าไปชี้แจงด้วย
เชิญดีครับ
พร้อมเข้าไปชี้แจงใช่ไหมคะ
เชิญดีครับ
พร้อมนะคะ
พร้อม คุณเตรียมตัวให้แล้วกันนะ
ได้ค่ะ
และเดี๋ยวสำนักข่าวที่เขานำเสนอที่ผิดๆเนี่ยเขาจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็นำเสนอแล้วคุณจะกลับหลังหันไม่ทัน
ค่ะ
ค่ะ โกรธมากนะท่านเพราะว่า
ไม่โกรธไม่โกรธแต่ว่าเมื่อคุณกล้าสู้กับผมแล้วคุณก็พร้อม นะครับไปกินข้าวเย็นที่พะเยา พร้อมไปขึ้นศาลพะเยาและผมกำลังจะทำที่ตากใบนราธิวาสนะครับผมและอย่ามาขอโทษผมแล้วก็ขอร้องให้ผมถอนฟ้องอีกนะไม่เอานะคนบางคนนะ
เขาเอง
ผมอาชีพผมไม่เคยคุมส้มคุมบาวคุมเถื่อน นะครับถามว่าอาชีพผมในค้าสลากมาก่อนมันผิดตรงไหนสลากกินแบ่งรัฐบาล
ท่านมองยังไงว่าที่ผ่านมาท่านก็โดนโจมตีเรื่องนี้มาเป็นระลอกระลอก
เขาเพราะเขาเห็นว่าโจมตีผมแล้วขายได้ไงทำให้เขาหล่อขึ้นสวยขึ้นไง
ไม่หนักใจใช่ไหมคะ
ไม่หนักใจอะไรชีวิตผมผ่านมาเยอะแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกกับประชาชนบ้างไหมคะว่าแบบมาถึงวันนี้แล้วแบบเราอยากจะเคลียร์อยากจะเดินหน้าทำงาน
อันนี้เสียงดังนี่เพราะว่าอยากให้ได้ฟังชัดๆว่า
ในฐานะรองนายก
ผมผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นคุณเอาเรื่องที่ไม่จริงมาพูดคุณต้องรับนะครับพร้อมที่จะรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นนะครับ